ทุกคนครับ เห็ดดอกแรกที่เราได้เห็ดโคนอุ้ย นะ ดอกตุ้มๆอยู่ ต้องเอาส่วนก้านมันด้วย นี่ เห็ดโคนครับทุกคน ก้านอวบๆเลยเห็นไหม โอ้ย กาแฟ ทำไมล่ะ นี่แหละครับ เห็ดโคน ดอกยังแข็งอยู่เลยนะ เห็นไหม เห็นก้านมันไหม ก้านมันเหมือนเห็ดอะไรนะ ของญี่ปุ่นน่ะ ที่แพงๆอ่ะ เห็นปะ อวบๆอ้วนๆแบบเนี้ย เหนียวๆหนึบๆเลยนะครับ เห็ดดอกแรก เห็ดโคน สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยาในช่วงเวลาที่ฝนตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตามมาดูกันว่าเข้าป่ามาในวันนี้ผมจะได้เห็ดอะไรกลับไปบ้าง ตามมาดูเลยนะครับ ว้าว โอ้ เห็ดน้ำแป้ง อืม เห็ดลม เห็ดลม อืม อืม หอม เห็ดลมครับ หอมมาก นี่ เห็ดลมอีกแล้ว อืม เห็ดลม หอม เห็ดลมครับ นี่แหละครับทุกคนครับ ผมเข้าป่ามาในช่วงเวลาที่ฝนตกแบบนี้นะครับ ได้เห็ดไม่เยอะมาก แต่ก็พอได้แกงนะครับ นี่มีทั้งเห็ดน้ำแป้ง เห็ดลม แล้วก็เห็ดโคนนะครับ เห็ดแดงด้วย นี่แหละครับ เข้าป่ามายังไงยังไงก็ไม่อดนะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศฝนจะตกเก็บเห็ดลำบากแบบนี้ ยังไงก็พอได้กินครับ